สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวในส่วนของลูกกลิ้งนะครับเขาเรียกว่าลูกกลิ้งฝึกกล้ามหน้าท้อง ที่ดูในส่วนของตัว Facebook นะมันได้มาโดยบังเอิญนะครับไม่ใช่โดยบังเอิญจริงๆราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มันก็มีหลากหลายราคาแต่ว่านี้นะครับเอ่อค่อนข้างจะเบา แต่ว่าก็งงๆนิดมันไม่เหมือนกับส่วนที่สั่งมาเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูนะครับ หวังว่าคงไม่ได้เป็น เฟอร์นิเจอร์นะครับ หลังจากใช้ไปแล้วครั้งสองครั้ง โอเคนะครับ มาดู ส่วนเวลาสั่งซื้อนะครับ สองเก้าเก้า อันนี้ฟรีค่าส่งนะครับ สิ่งที่ได้มานอกจากในส่วนของลูกกลิ้งแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าผมไม่แน่ใจว่าส่วนที่ให้มาตรงกลางเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างจะสั้นนิดหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นส่วนของตัว ลูกล้อมันจะขยับไปมานะครับ สิ่งที่ได้มาแถมมานะครับ ยังไม่แกะเลยนะครับ เพราะยังไม่ได้ใช้ก็คือในส่วนของที่เป็น เอ่ออะไรนะ เชือกกระโดดเชือกอะไรประมาณนี้นะครับ อีกอย่างก็คือในส่วนของแผ่นนะครับ แผ่นรองเข่านะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะใช้ได้มากน้อยแค่ไหนครับ ผมวางเข่าลงบนแผ่นวางเข่านะครับ แล้วก็ จับ ในส่วนของนะไม่แน่ใจทำถูกทำผิดหรือเปล่า จับในส่วนของตัวมือจับนะครับ แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้า ไม่แน่ใจว่าลงได้สุดมากน้อยแค่ไหนนะ ใช้กำลังกล้ามหน้าท้องเยอะพอสมควร ลงได้ไม่สุดนะ กลัวลงสุดแล้วขึ้นมาไม่ได้นะครับ โอเคนับใหม่นะครับ เมื่อกี้สอง หนึ่งครับ สอง สาม สี่ครับ ลองสักสิบครั้งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปคาดหวังว่านะครับ จะได้ลง ต่ำกว่านี้นะครับใครใช้ได้ ดีแบบไหนหรือว่ารูปแบบไหนที่ใช้แล้วได้ผลนะครับ แชร์มาได้นะครับผม เอาลืมแล้วไม่แน่ใจว่านับได้กี่ครั้งนะครับ แต่เพื่อนมันบอกว่านะครับ เพื่อนบอกว่า เอฟ ซี บอกว่าน่าจะ ไป ขัดห้องน้ำใช้พลังงาน ดีมีประโยชน์มากกว่านะครับ คิดเห็นเป็นยังไงก็ ส่งข้อความมาบอกได้นะครับผมขอบคุณมากครับ